ไปสุขุสุขคนครับผมนี่คือเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับเนื่องด้วยตอนนี้เขามีแดนเซอร์ชายประจำค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแล้วเรามีแดนเซอร์ชายประจำค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแล้วพูดทั้งอีสานทั้งไทยประกบกันเพราะว่าเราต้องพูดไทยให้เยอะเพราะว่าคนภาคกลางภาคต่างๆก็มาฟังค่ายเพลงเราครับพี่น้อง คือจะพามาดูห้องซ้อมเต้นใหม่ที่ผมเพิ่งอ่า ดีไซน์เสร็จติดกระจกเสร็จนักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแดนเซอร์ ทีมงานจะได้ซ้อมเต้นได้ด้วยนะครับผมนี่เลยฮะเสร็จแล้วเป็นห้องซ้อมเต้นนะครับทุกคนนี่เลยเป็นห้องแบบว่าเอาไว้ซ้อมเต้นครับเอ็มเป็นห้องรุ่น เป็นห้องเอาไว้ซ้อมเต้นแดนเซอร์นี่ติดแอร์ให้ด้วยนะติดแอร์ให้หนักมากเครื่องนี้เย็นฉ่ำนะครับพี่น้องเวลาเวลาเต้นก็เต้นได้ ชึดดูกันท่าปั๊บปั๊บปั๊บเต้นซ้อมได้เลยนะห้องซ้อมพร้อมได้แล้วนะครับพี่น้องดีมากเลยพ่อ อุ้ยข้างหลังก็เป็นวิว วิวเมืองขอนแก่นนะครับอันนี้อยู่อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเลยนะครับชั้นสามเด้อ อยู่ชั้นสาม นะครับใหญ่อยู่เสร็จแล้ว เอาไปซ้อมเต้นโดยตรงติดแอร์ให้ด้วยนะครับติดแอร์ให้พร้อม ค่ายเพลงตอนนี้มีห้องซ้อมเต้นมี สตูดิโอถ่ายรูปครับเดี๋ยวกำลังจะเสร็จห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอถ่ายรูปยังไม่เสร็จเป็นห้องเปล่าอยู่ว่าผ้าม่านมาแล้วอ่าผ้าม่านมาแล้วอาจจะเหลือแอร์อะไรแบบนี้นะครับคุณอาจจะเหลือแอร์มุมนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับมุมนี้ถ่ายรูปได้แต่ว่าสตูจริงอยู่ฝั่งนี้ อ่าสตูจริงอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ อยู่มองนี้เลย ฝั่งนี้เลยครับพี่น้องอ่า จะเป็นชั้นนี้เป็นสำหรับเอาไว้ทีมงานเราแต่ว่า เอ่อเราทำงานซ้อมเต้นซ้อมเต้นเสร็จแล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับห้องน้ำเยอะมากเธอ ขี้แบบว่า หมดปัญหาเรื่องการแบบว่า แย่งกันขี้แย่งแย่งกันกด นี่ห้องน้ำสามห้องไปเลย นะครับสามห้องน้ำ กว้างมาก นี่นะครับส่วนห้องเต้นอัปเดตห้องเต้นผมก็อันไหนที่มันดีต่อค่ายเพลงก็ตอนนี้งานก็เริ่มเยอะ ทุกอย่างก็เป็นที่เป็นทางแล้วผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ซ้อมเต็มที่มีห้องซ้อมดนตรีมีห้องซ้อมเต้นมีห้องถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยห้องซ้อมบทละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับห้องพักอีกโซนหนึ่งอันนี้เป็นห้องพักของ คุณหนุ่มแล้วก็คุณนัตตี้ใช่ไหมห้องนี้
ครับ
ก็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 อุ้ยห้องชายโสดไม่เข้าไปหรอก ห้องพักห้องพักของพนักงานนะครับอุ้ยเยอะมากเยอะหมด อย่าลืมเราเราต้องเดี๋ยวเอ็มเข้าไปปิดไฟหน่อยนะ วันลืมปิดไฟ
ครับ
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นโซนห้องพักของนักร้อง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เปิดไฟตรงไหนวะ ไอ้พวก ไม่ได้ขึ้นมาสักทีพี่หน่อยตรงนี้เดี๋ยวเห็นละ
อืม
อ่า ฝั่งนี้เป็นโซนห้องพักนักร้องพี่น้องห้องพักนักร้องครับนี่เลย อันนี้ก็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 ห้องแรกใครอยู่นี่บ้าง
เอาว่ามันไปฮอดโคกที่โอยเลยเหรอ
ไปบ่ได้เพื่อมีมันดีเล็กก็เล็กอยู่ซ้ำ
โอ้ดีมากเลยพอดีแล้วพอสิได้เงินพี่น้อง
ไม่ได้ไปซ้ำ
เงื่อนขาอย่าง
ค่ารถ
ไม่ได้ไปซ้ำ
ว่าได้ไป ทำอะไรกันนี่
ประกอบอันนี้ให้
ประกอบราวตากผ้าให้สแตม
สแตม
อันนี้รอดรอดรอดไม่มีการป่วยใช่ไหมรู้ว่าผีบ่อยาก
ค่ะ
พี่บ่อยากค่ะ
ผีบ่อยาก
พี่บ่อยากอยากบ่ถือ
ห้องพักนักร้องพี่น้องแต่ละห้องนะครับ
แล้วแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ห้องใครเนี่ย
อันนี้ล่ะ
ไม่มีใครอยู่ ห้องพักนักร้องพี่น้องทุกห้องมีแอร์หมดเด้ เออมีมีมีแอร์ทุกห้องเด้อันนี้ใครนอนวะเนี่ย ขึ้นแต่สบายดีแท้
ห้องน้องอาร์มดูดิ
หรอ
ใช่
ใหญ่มากเลยนะ
ไอ้หมอ
อันนี้ห้องดีโอเขาล็อกไว้อุ้ยสะอาดรูป รูปหน้าห้อง เป็นเรื่องเป็นราว
แบบน่ารักกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ห้องใครก็ต้องต้องมาอยู่ เพราะว่าห้องนี้มันนอนหลายคนมันก็เลยแบบว่า ต้องเอาราวผ้า มาไว้ข้างนอก
เราผ้าเราอะไรค่ะ
ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่อยู่กันบ่ โอ้ไปรอบนี่
มีราวผ้าราว
อันนี้เคาน์เตอร์
ใช่ครับ นอนนอนดีกันได้ละอยู่ห้องน้ำ
โนรางเก็บ
นี่ครับ
ว่าปีแอร์ เอ๊
นั่นเอาอีกแล้วบอ
เย็นเจี๊ยบอยู่นี่
เอาอีกแล้วบอ
เรียกกำชับเรื่องการปิดแอร์อยู่ซุ่มนี่
นี่ลงจันเหรอ
พาไปดูห้องอันนี้มาห้องซ้อมเต้นมา
เป็นไงฮะ เลิศไหม
เลิศ
โอเคเนาะ
เลิศมาก
คุ้มค่า สมกับเงินเทลงไป
เทเยอะ
เทแบบหลายพี่น้อง
อันนี้ห้องน้ำชั้นนี้ใช่ไหมเจ้าชายของบ้าง
อันนี้ชั้นสามใช่ครับ
ไม่เจ้าชายไม่เจ้าชายของเนี่ยบ้าง
ใช่ใช่
มันไม่สมองในห้องน้ำไหม
หลายแห่ง
ลบไปครับลบไปอีกรอบนึงกับพี่หมดถ่ายอยู่ห้องนึงน่ะ
หลายแห่ง
ห้องน้ำเยอะมากนะครับทุกคน
เลิศมากเลิศมาก
โอเคประมาณนี้แหละปิดไฟด้วยพี่หนุ่ม
พรุ่งนี้ก็จะมาตรงนี้
ทำอะไร
กันไง
กั้นเราที่ไหน
แล้วหลอยมองโอ้ยคือบ่เห็นบินเนาะเออเขาว่าเสียงมาแม่แล้วบอกเงินมั้ง
กั้นแล้ว กั้นแล้วแล้วเสร็จแล้ว ไปซ้อมต้องซ้อมอะไรไป เอาสมมติจะไปเราไปตู้เจ้าจะโปเราไปไหนบ้าง
จะกระโดดลงไปได้ใช่ไหม
อืม
โอ้ย โอ้ยเนี่ยมันว่ามีหูว่าสิติดจอบว่ามีบ้านอาบน้ำ
จอบบ่ได้
จอบก็ได้เลย
ย่ามเขาเอาเด็กเอาอย่างมา เด็กเด็กโตเกียวนาริตะ
โอเค
นะครับอัปเดตห้องซ้อมเต้นโตเกียวมิวสิคครับวันนี้หยุดหนึ่งวัน เด็กๆก็พากันท้องเสียพอดีบุญหนึ่งผมมีงานเนาะ เมื่องานเอ้ยตายวับไปออกงานพี่หนุ่ม ใครไปมามือนี่พากันเจ็บท้องแม่แล้วมีงานคอนเสิร์ตไหมคือข่าวบอก
อย่าปล่อยเลย
จังว่าล่ะ
ตอนนี้อย่าปล่อยเลย
มันก็บังเอิญพอดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืม
บังเอิญไม่มี
support โตเกียวมิวสิกกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้กับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยครับ